เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน นะแต่เธอก็ยังยิ้มได้ตลอดเวลาเลยมันทำให้ฉันภาคภูมิใจและรู้สึก ดีใจภูมิใจ ที่มีเธออยู่เคียงข้างนะ เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือเหนื่อยหน่อยนะอยู่กับเขามันมีอะไรบางอย่างมันไม่เป็นไปดังใจมันมีอะไรบางอย่างมัน ไม่สมดังใจมันมีอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ถูกอกถูกใจแต่คุณก็ยังมีรอยยิ้มให้กับเขาเสมอเลยเขาขอบคุณคุณมากๆนะอยากให้คุณมั่นใจในตัวเขาเขาไม่ใช่งูไม่ใช่พิษร้ายนะคะเขารู้ว่าคุณน่ะกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์กลัวว่ามันจะไม่เป็นไปดังใจกลัวถูกหลอกกลัวมีความระวงระแวงอะไรต่างๆนะเขารู้นะเขารู้แต่ว่าเขาก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดีที่สุดเพื่อคุณแหละนะขอให้คุณรักษาความน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะแล้วความสัมพันธ์มันก็จะมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้ขอให้เชื่อมั่นในตัวเขาอย่าเก็บทุกอย่างมาคิดอย่าเอาอะไรมาใส่ใจ เขาไม่ได้เหมือนกับคนอื่นๆหรือคนที่คุณเคยเจอมาอาจจะมีคนปั่นป่วนให้เราระแวดระวังระแวงขอให้เชื่อมั่นในตัวเขานะคะเหนื่อยหน่อยนะอยู่กับเขาแต่ว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพื่อให้คุณ มีความสุขแล้วก็ ยังยิ้มได้ นะคะ <laughs>